สวัสดีครับ เอฟ ซี พ่อใหญ่ท่าพาเลาะ เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าเนาะครับพี่น้องมื้อนี้ก็สิพาพี่น้อง เอฟ ซี ลงมาเล่นน้ำโขงอีกคือเก่าเด้อครับพี่น้อง เพราะว่าอากาศมันร้อนเนาะครับพี่น้องก็สิพาพี่น้อง เอฟ ซี มาเล่นน้ำโขงนำกันเนาะครับพี่น้องเนาะไปไปเบิ่งไปชมนำกันเลยครับพี่น้องว่าแม่น้ำโขง บ้านบุงเขียวเนาะครับพี่น้องมันเป็นบุงเป็นแก่งเนาะครับพี่น้องเล่นน้ำก็สบายเนาะครับพี่น้องอากาศเย็นๆอยู่ริมแม่น้ำโขงเนาะครับพี่น้องเนาะไปไปเบิ่งไปชมนำกันเลยครับพี่น้องว่า ภาพบรรยากาศสีงามส่ำใดเนาะครับพี่น้องอยู่แม่น้ำโขงบ้านบุงเขียวเนาะครับไปไปเบิ่งไปชมนำกันเลยครับพี่น้อง
เพิ่นจะชันแล้วบ่ครับ
ยังนะ
สบายเลย เลาะเบิ่งวิว พายเอา
หนอดไข่บ่ป่งเนาะ แก่เมื่อไหร่
เดี๋ยวเขากำลังลงมาเนี่ยกินปลาได้จูหลายจูเลย
โอ้
พาเพื่อนเล่นไปนี่นะบุ้งบุ้งอันนี้นี่ เล่นไปนี่เลย ตีลงมา
Let's go. ไปถามมึงอีด้านน่ะได้บ่ป้าน่ะเอาเอาให้โลนึงว่าซั่น เออ ว่าโลละร้อยนะ นี่ โอ้
มันจะตัด
ฮะ
มันจะตัดเนี่ย
หาปลาจ้ะครับ ชาวประมงไทยบ้าน <laughs> คุณยังนั่งกับมือกับเวที่คุณอยู่
ผู้เลิกผู้เลิกควักเอาไป
ไอ้ นี่นะ ว่าบ่ทันได้ยามบ่เดี๋ยวนี้คือว่าเขาเจ้ายามเด้อบ่แม่นบ่
ยามก็เจ้าตกไหม
อ๋อถามมึงอยู่ได้บ่ได้บ่ว่าซั่นได้บ่ขายแน่ขายแน่ว่าซั่น
ขายแน่
ได้บ่ว่าซั่น ห้อมนี่บ่มีบ่นี่ห้อมนี่ โอ้พี่เด้อวิวมันดีนะ อาจารย์ลีก็เอากล้องบักสามหมื่นมาเซ็กภาพหน่อยจักหน่อยเนาะ
แล้วผู้ใดซื้อ
ไผ อาจารย์ลีนี่แหละ
บอกครับ
อ้อมดอนตัวนี้ลงก็ได้นี่ลงก็ได้บ่นี่
เอ๊ะ
อ้อมเข้าห้อมตัวนี้ไปเลยบ่ ตัว
ไปใส่
ลงเมื่อพุ่นแล้วเนาะ
บ่ได้เด้ครับ
ฮะ
มันได้แต่แม่น้ำเนี่ย
นี่ได้ดอนตัวนี้ได้
ดอน
นี่ ไปได้แต่ค่านี้เนาะ ทางลาวเขาบ่ได้มาหากินแถวนี้แม่นบ่
บ่ครับ
มีแต่ทางเฮาแม่นบ่
แม่น
สมบรรยากาศครับสมบรรยากาศ กลางโขงครับบ้านมุงเขียว ลมวีวีครับ
สุดเลยครับบัดนี้
สุดเลยบอกไปอ้วย
โอ้ยกลับอีก
แต่เก่าแถวนี้ได้นี่ หากมันมาเกิดขึ้นแบบที่นี่ถ้าแถวบ้านนะ เกิดมาแถวนี้ เอาอุ้มอุ้ม
บ่เกี่ยวไข่แล้วบ่
เออ ไปอวยลงครับ
เป็นไงครับคือจะบอก
โอ้ยคือเลยเนาะ งามกว่าทางสุขอยทางสุขอยแค่ว่าอาศัยแก่งแล้วต้นนี้มันงามธรรมชาติได้ซุ้มนี่ได้
เขาไม่ได้เลาะเขาในตอนนี้นะเลาะยางเลาะเลย
เนาะครับมาได้หาพักครับ เอาชุดมาเปลี่ยนอยู่บ่
เปลี่ยนทั้งแห่งคาที่ เนี่ยยามองไปมองไป
ฮะ โอ้ยบ่งไข่แล้วน่ะ
ไปหมุนอยู่ใช่ครับ
บริมนแท้แล้วย่างมาดึง
เน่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  เน่
นี่ยอดเอายอดไข่เนี่ยน่ะ
มันเน่ามาเลยนี่น้ำข่อยเสียไปซะ เน่าเด้ลองก่อน
อ้าวผู้ว่าสิกินข้าวแล้วจังเล่นน้ำคือคือลงแล้ว ผู้ว่าสิกินข้าวแล้วจังลงเล่นนั่นว่าสั่น
น้ำแหนมมึงดูน้ำผมไปทางไหน
น้ำยังยานี่
อย่าใส่ไว้หลายกล่อง ใส่ซ่าๆก็ได้ตาลายผู้คน
กินข้าวกินข้าว
เบิ่งแนวพี่น้อง
กินกิน เฮาเฮาโอ้ยขากกระดอนเนาะ เอานั่งนั่ง
มาเล่นเป้าเอาติ๊บข้าวใหญ่มาให้เป้า
จิบข้าวใหญ่เสือ
ตัวปั้นเนื้อเพิ่น ปั้นปั้น
เขาเขาเขาหันเล็กเขาแล้วเขาจะเขาใหญ่
ตู้ผักกุมบ่ใหญ่แท้ โตดีแท้นะผักกุม อืม เดี๋ยวบ่กินฉันนั่น ไปกินเลย
หาว่าหา
โอ้ยเขาน้ำกำลังมา เต็มเปียด้วยเขาน้ำเขาเนื้อเนี่ย
ปั้นเอาแล้วบอกป้า แป๊ะแป๊ะ มาเจ้านี่ปั้นเอาเอามา
บ่ได้ถ่ายนะนี่
ถ่ายไปเด้อ
นี่มันอ้ออยู่เสื้อน่ะ ไปมัดผาตัวเลยอี
มัด
ลงทานก็มา
มัดผาตัวเลย
มัดผาอยู่บังพระนั่ง
อยู่บงพาเพิ่นนั่งเทิงๆนะ
เราหัน
เดี๋ยวพวกพากันมัดเลย
เอา
กระทาเจ้า
เพิ่นเลอะเพิ่นเบา
เข้ากับโพเข้ามาเนาะเขาก็มาเติมน้ำ
เอาได้ ค่อยนี่มา
เอ้าคือมีเฮามา
อิ่ม
เขาอีมาแต่ภู
เติมน้ำ
มาไม่ละ
เขาไปชนเจอเจ้าชนเจอคอยอยู่
ก็บ่สนใจขอเขาอุตส่าห์ขึ้นมาใหม่ ตั้งก็น้อยใจเต้นคือการได้ อยากเป็นตัวแทน
ไปนอนกองกันนี้มัดคืน นอนห้าป่า
นอนนอนที่เป็นเบ้อ
ไม่ใส่ได้อยู่ได้อยู่
เออเออเออ
บ้านเจ้าหมอก็มีเนาะ
อันน่ะ
มันก็มีคู่บาท
บ้านไฟไหวเดียว
ร้านของลายน่ะหอดมืดบัดคอยกับไอ้โจรผมไม่หอด มันร้านเขา
ผมเอาบ่ได้เลยเด้ กระป๋อง มาจานเปล่ามาไหม
มัน
ผู้เป็นไม่ได้อยู่เลยครับ อาจารย์มาแต่โกก
เหยียบคุณครับเหยียบแล้ว
ไป โอ้ห่อนก้น
สาวด้วยครับ
ฮะ
สาววุฒิ เดี๋ยวเดี๋ยว แกบ่ แกบ่ เอาขึ้นเนาะ เนี่ยเอา
ไปไหนไหม ไปโลดเฮือนใหญ่ก็ดอกกระเดียเนาะ
ขึ้นไปอีก
โอ้มันต้องดึงขึ้นมันมีผู้ไปอยู่ตรงนั่น
โอ้นี่
มันสิบ่จมบ่มันเนี่ยเขาเอาเนี่ยเจ้ามาเลย
เอาช่าง
อันนั้นดิมันลอยอยู่แล้ว นั่นดิอันนั้นมันน้ำนิดหน่อย
เสือกเสียแล้ว
อยู่นี่แหละบ่ไปใช้แล้ว
จะให้เข้า
เย็นดีเนาะอาจารย์ครับ
เย็นเนาะ ทั้งพุ่นแกล้งมาทั้งลุ่มผู้
และแก้งนะครับ
โอ้ เนาะครับบริเวณโค้งครับแม่แม่น้ำโค้งครับ บ้านมงเขียวครับ ฮะ ผมผมมุดน้ำได้อยู่ครับ เออ มุดน้ำได้ เนาะครับพี่น้อง มาเล่นน้ำครับแกงมุงเขียวครับ อยู่ดอนห้วยทมครับ ครับเน้นน้อยครับเน้นน้อยก็มาครับ พอออกก็มาครับบรรยากาศภาพบรรยากาศงามๆครับพี่น้องอมใหม่ ไปนิดหน่อยคือไปเทิงผมไป
ไม่ยังไม่ได้ลงสตอรี่
แล้วไปทางนั้นไปทางนั้นเดินน้ำบ่เลิกเนี่ยไปข้างในน่ะ
ฮะ ทางไหน มีบ่
เออย่างไปทางนั้น
มาแล้วมาแล้ว
ไปมา
มาแล้ว
บ่รู้บ่เห็นแต่กรุงเทพ
มาแล้วครับมาแล้วจันมาแล้ว
มาละแม่ลงมาเล่นนะแม่
ครับไปแถวนั้นไปโลด
ปล่อยแต่ว่าสิ
ตื่นบ่ตื่นบ่เลิกกันแหละ
พากันมานั่งกินข้าวจังซี่ติ
พามันไปเนี่ยไปบุ้งเก่ง
ในบรรยากาศ
ปูครับพี่น้องปัวที่โทครับ
นั่นไป พลานหินนั่นพลานหินน่ะย่างไปนี้นี่ บ่เลิกซ้ำ
แม่นโยมเขาซ้อนอยู่เลย
ฮะ
โยมก็ซ้อนกุ้งซ้อนเสืออยู่เลย
เออ
ซ้อนแล้วเนาะ
อ้อนอกมันเลิก
เนาะครับพี่น้องภาพบรรยากาศงามๆครับ อยู่ดอนทมครับ แต่ว่ากัด น้ำก็บ่เลิกไปได้ครับ พอดีไปพอดีมาครับ
ไปทางนั้นนะไปพาเพิ่นไปทางมุ้งมาเก่งนะ
มองกันนะ ไปบ่ไปทางนี้ ตั้งเขาเอาได้อยู่บ่ โยได้แล้วครับ
ได้แล้ว
โอ้ น้ำเพิ่งมาเลิกนะครับ
เราแล้วบ่ เราเล่นแล้วบ่ ไปแบบนี้คือหนัก
พาเพิ่นไปแล้วคือไปทางนี้
ได้จันปลาคอโต้ซ้ำอยู่แล้ว
ไปเที่ยวพระลานหิน
แต่ไปลากปล่อยเขา ไปนั่งอยู่น้ำนั่งอยู่ห้วยมันดิ้นเนาะ ปลามันดิ้นอยู่จ้ะสิแก่มาดิ้นอยู่จ้ะ ไปลอยปล่อยของเขาเจ้า ขาดมันถูกตายเลย
เนาะครับพี่น้องผู้ ภาพบรรยากาศงามๆเด้อครับพี่น้อง เล่นน้ำครับมื้อนี้อากาศร้อนครับ
ตักปลาใหญ่เลย
เนาะครับพี่น้องภาพบรรยากาศงามๆครับอยู่พระลานหินครับ อากาศร้อนครับ เดือนเมษาครับพี่น้อง มาเล่นอยู่แก่ง มุงเขียวครับมื้อนี้ เนาะครับพี่น้อง ภาพงามๆสวยๆครับ
ตีลังกาให้อันว่าเป็นถ่ายรูปเนี่ยนะ
จริงเหรอ
โอ้งาใหม่คักนะเด้บรรยากาศคักนะเด้นี่
อ่ะ แม่นบ่
ว่าสิเอาโทรศัพท์มาถ่ายอยู่แต่มันตกน้ำเด้นี่
พี่พี่เอาโทรศัพท์มาถ่ายเอาเน้นเขาจะสิตีลังกาให้เบิ่งนี่
พี่นะพวกพี่ๆเนี่ยพวกไม้พวกตกเนี่ยเบิ่งนะครับ
อืม ชมบรรยากาศชมบรรยากาศ
คักนะครับบรรยากาศครับ โอ้ยคือจ่องคักแท้ จ่องก็จ่องโพดดอกพุ่นเนาะครับบรรยากาศพุ่นนะ
เออบรรยากาศมันโคตร
อายเด้อายกล้องเด้อเฮ้ยนะ
บรรยากาศ มันแบบบ้านๆเลยนะ
บุงเขียวบ่นี่
บ้านมุงเขียวบ้านมุงเขียวสนจิตสนใจมาเที่ยวได้นะครับเด้อ
โปรโมทขนาดเนาะ
น้ำน้ำน้ำก็เย็น
เห็นว่าเคยผู้ไทยกันเนาะโปรโมทขนาดเนาะ
น้ำเย็นได้ได้อยู่
อ่าเคยผู้ไทยเพิ่นสิโปรโมท
โปรโมทแกงมุงเขียวนะครับเด้อใครว่างก็มาเล่นน้ำแช่น้ำเย็นเย
แหล่งท่องเที่ยวครับ
มัน็มันแกงอยู่บุงเนี่ยเลย
น
บุงบุงแกงก็มีแกงก็ถึง
บุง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 เขียว
แกงก็อยู่ถึง
แกงอยู่ถึงหุ่นละ
มันต้องเป็นบุงเขียวมันต้องเป็นบุงมันต้องเป็นบุงเขียวเนาะ
เออกระบุงเขียวเนาะ
อ้าวใครจะตีลังกา
โอ้โต๊ะระวังโต๊ะด้วย
หลวงโตเด้อตีนการ
โอ้คัก ง่างาดอก
เออ
ยืนไทยงาดอก
ป่ะขึ้นงานดอกไปเลยสิ ฮะพวกฮักแล้วให้โควิดเราใส่ปะ
งาดอกนี่
พูดเลยอีถึงพูดเลยปะ
ไป
พูด
โอ้ยไกล
รอบร่างกายแล้ว
เมื่อยางมันพลาดกี่ไข่น้ำหิน
เบิ่งสิว่าเบิ่งร่างกายนะ การเป็นเจมอน
เนาะครับคลิปนี้ก็ไว้เพียงส่ำนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องพ่อใหญ่ท่าพาเลาะเด้อครับพี่น้องเพื่อสิบ่พลาดคลิปข้างหน้าเนาะครับคลิปนี้ก็ไว้เพียงส่ำนี้สวัสดีครับ